สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานกล้องงูนะครับ หรือว่า Snake Camera นะครับ ก็อันดับแรกเราต้องมีแอปที่ใช้กับกล้องก่อนนะครับ ก็ให้ไปหาแอปใน Play Store นะครับ ให้ search คำว่า USB Web Camera นะครับ มันก็จะเจอหลายแอปมากเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แต่แอปที่ผมใช้จะเป็น Camera Free นะครับ ก็ผมโหลดไว้แล้วนะครับ ก็เปิดขึ้นมาเลยครับ อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เสียบกล้องเข้าไปเลยครับ ตัวโปรแกรมจะเจอเจ้าตัวกล้องอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าผมได้ตั้งไว้แล้วก็คือให้มันพอเสียบปุ๊บจะเข้าโปรแกรมกล้องอัตโนมัตินะครับ ก็ตรงหัวของกล้องนะครับ ก็จะใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ ที่เป็นหัวเป็นแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ดูดของนะครับ เอาไว้อะไร เอาไว้หยิบของอะไรอย่างนี้นะครับ ในกล้องก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี้เป็นหัวตะขอนะครับ เวลาเราจะใส่ก็คือ เวลาเราจะใส่ก็ตรงหัวกล้องนะครับ จะมีรูนะครับ รูเล็กๆอยู่รูหนึ่งนะครับ เราก็เอาปลายเหล็ก ไปเสียบ ไปจิ้มเข้าไว้ที่รูนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกตัวนี้นะครับ สอดเข้ามานะครับ ตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวพลาสติกนะครับ สอดเข้ามานะครับ ก็มายึดไว้นะครับ ดันเข้ามาให้สุดนะครับ รูตรงนี้นะครับ จะมีรูอยู่เล็กๆ ให้จิ้มเข้าไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัวของเป็นหัวกระจกนะครับ เราก็หมุนใส่เข้าไป เอาไว้มองด้านข้างนะครับ เวลาเรามองก็จะประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้เราคือต้องหมุนเข้าไปให้สุด ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ จะเห็นเป็นกระจกอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะมีที่ ตรงนี้นะครับจะมีที่ปรับแสงไฟอยู่นะครับ สามารถลดแสงได้นะครับ ดับไปเลยก็ได้นะครับ หมุนตรงนี้นะครับ เวลากดถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอก็ ถ้าเป็นแอป Camera Free ก็กดถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ แล้วก็จะถ่ายวิดีโอเราก็เลือกมาที่วิดีโอนะครับ แล้วก็กดถ่าย พวกภาพหรือวิดีโอก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่นะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาเราจะเสียบใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ จะมีแอปสำหรับคอมพิวเตอร์ให้นะครับ อยู่ในแผ่นซีดีอันนี้นะครับ ให้เราลงในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ แล้วเวลาเราจะใช้งานกับคอมพิวเตอร์เราก็เสียบอะแดปเตอร์เข้าไปแล้วก็เอาไปเสียบกับ USB ของคอมได้เลยนะครับ ก็วิธีใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ